ก็ใครพูดคำว่าไอเฮียจะเสียห้าพัน
หนึ่งแปดหกครับลูกพี่
อ่าเหลี่ยมไอสัตว์กูว่าแล้ว เมื่อกี้กูบอกกูอยู่กติกาไปแล้ว
จ่ายทางแก๊งเอางี้เอาจ่ายทางแก๊งดีกว่า
อ่าจ่ายทางแก๊งดีกว่า
คนละห้าพัน
เออ
เจ๊งเลยนะ
เอาเอาเอาไอ้ดอมเมื่อกี้
เออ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 เอาละเอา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  เอาเอาเอา
เอา
เอามาเลย
สองหนึ่ง
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายเลยตาเล็กบอลเลย
เออ
ฟังก่อน
กติกามันเริ่มจากตอนที่กูพูดแล้วนี่
ใช่
ห้าร้อยไปคนละพันเยอะไปว่ะ
ก็เมื่อกี้อธิบายแล้วก็พูดแล้วไง
ก็ต้องบอกเริ่มไม่ดีมีบอกจุดได้ก็ต้องบอกเริ่มไม่ดี ไอ้สรุปห้ามพูดคำไหนมั้งเนี่ย
คำว่า ไอ้ไว้บอกไปเดี๋ยวไว้
เอาไปรู้จริงๆเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ได้ฟังพูดว่าอะไรหรอ
ใช่ผมไม่อยู่พวกผมไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้นะ
ผมออกไวไปเอ้ยผมออกวอไปคุยไอ้นี่มาพูดว่าอะไร
งั้นหยุดกติกาไปก่อนละกันโอเคปะไม่นับละกันกันนี้โอเคเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่ง
ห้าพัน
ก็ใครพูดคำว่าไอเฮียจะเสียห้าพัน
หนึ่งแปดหกครับลูกพี่
อ่าเหลี่ยมไอสัตว์กูว่าแล้ว เมื่อกี้กูบอกกูหยุดกติกาไปแล้ว
จ่ายทางแก๊งเอางี้เอาจ่ายทางแก๊งดีกว่า
อ่าจ่ายทางแก๊งดีกว่า
คนละห้าพัน
เออ
เหี้ยกูเจ๊งเลยนะ
เอาเอาเอาไอ้ดอมเมื่อกี้
เออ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 เอาละเอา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  เอาเอาเอา
เอา
เอามาเลย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายเลยตาเล็กบอลเลย
เออ
ฟังก่อน
กติกามันเริ่มจากตอนที่กูพูดแล้วนี่
ใช่
ห้าร้อยไปคนละพันเยอะไปว่ะ
ก็เมื่อกี้อธิบายแล้วก็พูดแล้วไง
ก็ต้องบอกเริ่มไม่ดีมีบอกจุดได้ก็ต้องบอกเริ่มไม่ดี
โห
เหลี่ยมอีกแล้ว
เหลี่ยม
ไม่ไม่ไม่สรุปคำนี้ใช่ไหมนี่ไม่รู้กติกาจริงฟังไม่ชัด
คำว่าอะไรนะ
ยังมาเหลี่ยมไอ้หมงอยู่เลยมึงเหลี่ยมไอ้หมงอยู่เลย
ไม่ไม่ไม่เหลี่ยมไอ้สัตว์พูดได้ใช่ไหม พูดได้นะ
นี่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 
โอเค
เอามีคำอะไรบ้างอ่ะมีเอามีอยากได้มีอะไรบ้างอ่ะพูดมาดิ มีเหนือไหมมีเหนือไหมว่าคำเดิมน้อยไปปะ
ใช่คำเดิมน้อยไปแบบ ก็มา อย่างเงี้ยถูกไหมสองคำไปเลยจะได้ดูดีหน่อย
มันมันก็มีคำว่านี่อยู่แล้วไงก็มันมีก็มันก็มีคำหยาบตามนั้นอยู่แล้วไงก็คือเหมารวมหมดเลยถ้ามีคำนั้นออกมาก็คือใช่ไง
อ๋อ เออมันมันมันจะเป็นอุทานของใครหลายๆคนอยู่แล้วเอาง่ายคำเดียวก็ได้
ก็คือคำว่าสัตว์ไงก็คือคำนี้งงไหม เอาเอาเอาอีกเพิ่มอีกไหมเอาเพิ่มเพิ่มคำอีกไหม
สวยพี่ไว้ สวย
ฮัลโหลใครออกจาก
มาชนรถให้หน่อยมาชนรถให้หน่อยดิรถความกลางถนน เดี๋ยวส่งส่งรถให้
ตึงไปปะวะ เงียบกันจังวะ เงียบกันจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไหลเดี๋ยวก็ไหลเดี๋ยวก็มีหลุดเดี๋ยวก็มีหลุดกันมันต้องมีแหละ
เจ็ดอยู่ไหนครับเจ็ด
โอ้ยอยู่ท้อง
อยู่ท้องเหรอเพื่อน
อาจอยเริ่มแล้วเว้ย
เดี๋ยวไปหานะครับ
มีสองคำไหมรู้นะว่ามันมีแค่สองมันมีสองคำไหมรู้ป่ะจอด
มีคำว่าอะไรบ้างเพื่อน
ไอ้มอแกนมึงบอกมันไปดิ
ไอเนี่ยกับไอจัด
สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่
อะไรอ่ะ
เราเราไม่ได้บอกเราเราเราไม่ได้บอกว่าหยุดกติกาเราให้บอกเฉย
สองหนึ่งสี่
อ้าวผมพูดว่าไอเนี่ยไอเนี่ยกับไอจัดไม่ใช่เหรอ
เลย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 
ผมว่าเขามาบาพี่แล้วออกจากวออะไรอย่างงี้
ผมบอกว่าเนี่ยผมบอกว่าเนี่ย นอนหนูนอนหนูครับนอนหนู
อะไรทุกคนว่าไงคิดว่าไง
เนี่ย
จัดถือว่าจัด
ใช่
ถือว่าเอางี้เอางี้ถือว่ายกตัวอย่างให้แล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
โอ้โหตะเหลี่ยมมันจะดีตะเหลี่ยมมันจะดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีคำแบบว่าแบบอันนี้แบบ ใช้คำแบบนี้อีกอ่ะไม่
ไม่เราเราไม่เราไม่ใช้ดิ เราจะไม่มีคำว่านี้อันนี้คือยกตัวอย่างให้จอร์ดฟังเราจะไม่
ใกล้เคียงก็ไม่ได้ใกล้เคียงก็ไม่ได้
ใกล้เคียงก็ไม่ได้ใกล้เคียงก็ไม่ได้
เราจะมาเหน็บไอ้เตี้ยอย่างนี้ไม่ได้
อ่ามึงพูดมาแล้ว
อ่าโอเคเอา
ไอ้นี่กำลังอธิบาย
ก็พูดมาแล้วดิก็ก็ไม่ได้ไม่ได้หยุดดิต่อเรื่องสี่
เขาเข้าใจกันแล้วเขาเข้าใจกันแล้วเขาเข้าใจกันแล้วเลยค่ะ
เนี่ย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 พอพูดให้เข้าใจ
มามา
ไอ้มอแกต้องไอ้มอแกต้องจ่ายก่อนไอ้มอแกต้องจ่ายก่อน
เอา
เอาไม่อันนั้นยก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 ตัวอย่าง
เมื่อกี้ยกตัวอย่างนี่ก็เป็นคนพูดเองนะเว้ย
กลัวกลัวไม่เข้าใจคืออธิบายให้ชัดเจนไงเป็นคนอุ้ยเอ้า
อ่ะเปลี่ยนเรื่องแล้วดูดิเปลี่ยนเรื่อง
ถอยกลับมาดิ
มาชนหน่อยครับ
พี่ไว้กลับไปเลยพี่
โอเค หายความยังลูกพี่
แล้วให้แล้วให้แล้ว
แล้ว
คีย์แปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอพี่ไว้
เออไปดอนไม่จ่ายเหรอ
ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นไม่ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
ดีแม่งก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยววะอย่างเงี้ย
เออจริง
แต่เอางี้เอางี้ขอขอขอถือว่าขอถือว่าขอไม่ใช่ไม่มีเงินแต่ไม่ใช่ไม่มีเงินแต่ขอ
เราสองรอบเราสองรอบแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบแรกก็ขออีกโอ้อะไรวะ
ขอสัญญานี้
อย่างนี้เลิกเลิกเล่นกันดีกว่าเพื่อน
โอ้
ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เออมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ ถ้ารู้ว่าแบบถ้ารู้ว่าเล่นแล้วแบบไม่จ่ายก็บอกกันหน่อยก็ได้
เออ
งั้นต่อไปมาดิก็เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตามเลขให้ก็ได้ต่อไปจะไม่พูดเลยแล้ว
เมื่อกี้เจอหลุดป่ะครับเมื่อกี้เจอหลุดเปล่า
หลุดเลยอ่ะไม่หลุด
หลุดหลุดได้ยินอยู่นะได้ยินอยู่นะ
ได้ยินว่าอะไรพูดไป
พูดอะไรนะ
อ้าว
ไม่มั่นใจอ่ะเมื่อกี้เนี่ยไม่มั่นใจวะแต่หลุดหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
พูดอะไรอ่ะพูดอะไร
นี่ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยว
แล้วกูพูดอะไรอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอ
อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีข้อนี้ขึ้นมาบอกแล้ว
ก็กูไม่มั่นใจ
ไม่ได้พูดไอ้เหี้ย
มันไม่ได้พูด
อ่ะ
มันเหลี่ยมให้หลอกให้มึงพูดไงามไม่ทัน
ต
ไม่ได้เหลี่ยมนะเมื่อกี้ถือว่าได้ยินจริงๆนะ
เขาอาจจะคิดไม่ทันเนาะเพราะว่าพวกน้าก็เล่นกันมานานอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วรู้ใจกันแล้ว
เบลนะแฟนออฟเจอกันเบลครับแปลไว้ก่อน
ไม่ถ้าถ้า
ถ้าเรื่องกูหายไปอันนั้นปกติแล้วมึง
ไม่ถ้าถ้ากูถ้าปกติอ่ะถ้าไอ้ดอมอ่ะมันขับรถแล้วตรงเข้าไปที่ศพแล้วอุ้มออกมาเลยอันนั้นอ่ะกูจะมองว่ามันก็ก้ำกึ่งกูไม่เข้าข้างนะแต่อันนี้คือมันไม่ได้ขับเข้าไปมันก็มองดูมีการจอดมีสเกลมีวนดูใช่ปะล่ะ
ตรงบวกด้วยซ้ำนะดอมอ่ะ
แล้วศพกูไม่ได้แอบเที่ยเลยเลยนึกออกปะ
อ้าวไอ้จอร์ดอีกสองพันเป็นสามแล้ว
อ่า
เป็นหกพันแล้ว
โอเค รับตังค์ฟรี
โอเคโอเคอ่ะกูโอโกแล้วแล้วกัน
ไอพอมันแพ้เป็นมันสู้ได้มันสู้ได้มันก็สู้มันไม่ไหวมันก็ออกไอ้จอร์ดหกพันแล้วก็ไอ้เจิดก่อนหน้านี้ด้วยสองพันยังไม่ได้จ่าย
ลูกพี่ด้วยนะลูกพี่ด้วยนะลูกพี่ก็ยังไม่จ่าย
ใช่ลูกพี่ก็สองพันด้วยเหมือนกัน
เขาจะเล่นอาวุธอะไรอ่ะ
ล็อกรถไม่ได้ว่ะ เอาที
ว่าแกมีรถขี่มานั่น
มามากับพี่ไว้เนี่ย
จอร์ดเคลียร์จอร์ดเคลียร์เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดหมอ
ใช่กับลูกพี่
เองเองขับรถไหนอ่ะ
ขับ จี ที บี พี่เนี่ย
เออเองขับกันเลยเองขับกันเลย
เสพเสพชีวิตกันไว้พอเพราะต่อจากเนี้ย เดี๋ยวหนึ่งหกแปดอ่ะน่าจะยาวๆอ่ะ
เลเบลแล้วเพื่อน
ขอบคุณครับสำหรับหกพันนะครับ
ลูกพี่สองพันกับเจ็ดสองพันนะ
ไอ้ย้ำทำไมวะ
ก็ไม่จ่ายสักทีไอ้จอร์จมันเคลียร์แล้วว่า
ก็จะเย็นๆโอ้โห
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจ่ายให้ก่อนเลย
ก็ตอนนี้ต่อจากนี้เราก็ใช้ชีวิตแบบ เสเพกันได้พอเพราะเดี๋ยวดึงหกแปดน่าจะยาวๆใช่ไหมลูกพี่
ไอ้มอยไม่เกี่ยวนะไอ้มอยเพิ่งมา
ใช่มอยไม่เกี่ยว
เจิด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 ไม่เอาอย่างนี้เดี๋ยวเจิดลงลง
มีตังค์ซื้อจดหมายรักแล้วเว้ยซื้อแหวนเว้ย
พี่มอร์แกนจะไปแต่งคนชื่อไอติมเหรอ
หนมจูครับหนมจู
อ๋ออ๋อเหรออ๋อโอเค
เดี๋ยวเจิดนะลูกพี่โอนแล้วนะ
โอนแล้ว
ไม่เคลียร์นะเจิด
เออเดี๋ยวเขาจ่ายดอม
เขาจ่ายกันหมดแล้ว
มันช้ามันช้าแล้วเจอ
กูก็ขี่รถอยู่ไหมกูจับรถอะกูตายหาขึ้นมาทำไงอ่ะ
จอดดิจอดดิจอดเป็นเพื่อนก็ได้
เพื่อนหนุ่มแต่ตังค์อ่ะมึงก็หลายทีแล้วดอม
ตังค์เท่าไหร่แล้ววะ
ตลอดเลย
เฮ้ย คุ้มว่ะ
ดอมหมดแล้วกับเพื่อนกับฝูงกันดอมมาตังค์แบบตังค์ต้องไปอ่ะ
เราแค่เตือนกลัวเพื่อนลืม
Bitch, I wanna party like Chris Farley.